สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักซนอันน้องไปนั่งมักระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำตั้งแต่ไหลไกลยอ ไผสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วก็ตั้งดนอากาศตั้งนานมาแล้วได้พี่แต่เฮาสองคนนั้นนะบ่ได้สุนกันไปไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กดอก น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เดินเดียงดังเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดียงเดินเดียงดังเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดียงเดินเดียงดัง ไอ้ยืดทั้งอันน้องยืดลา เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอ้เดียงเดินน้องเดียงเดิน ยงดังมันเสียงรถถัง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 อ่อนหูเด้อดิ้งดา น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อดิ้งดังเด้อดิ้งเด้อเด้อดิ้งเด้อเด้อดิ้งเด้อดิ้งเด้อดิ้งดังเด้อดิ้งเด้อเด้อดิ้งเด้อเด้อดิ้งเด้อดิ้งเด้อดิ้งดัง ไออยู่ทั้งอันน้องอยู่กันลา เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเด้อน้องดิ้งเด้อเดียงดัง มันเสียงรถถัง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 อ่อนหูเด้อดิ้งดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาวจังหวัด
ครับผม
นครราชสีมานะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะสนุกกันเดี๋ยวขออนุญาตร่วมถ่ายภาพกับทีมงานเจ้าภาพก่อนนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเจ้าภาพบนเวทีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายภาพฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องลำไยด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับดังนั้นขอถ่ายภาพ2 นาทีนะครับเด้อเจ้าภาพอยากถ่ายภาพครับลำไยไหทองคำครับขอบคุณมากที่มามอบความสุขให้กับเราพร้อมทีมงานไหทองคำทุกท่านนะครับนี่คือความสุขที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดไว้ขอบพระคุณทีมงานลำไยไหทองคำโดยเฉพาะน้องลำไยไหทองคำนะครับมีโอกาสเจอตัวจริงๆสักทีหลังจากติดตามมานะครับ45 ปีแล้วเพิ่งเคยเห็นอ้าวนะครับเจ้าภาพครับอีก1 นาที
เซลฟี่ไหมคะ เซลฟี่ไหมเซลฟี่ดีไหม
ขอให้ลำไยอยู่เต็มที่ลงมา
แล้วเข้าหันทั้งนี้ค่ะแม่เดี๋ยวเซลฟี่จะได้เห็นพี่น้องนะมือนี้พี่น้องมาห่วมบุญหลาย ครับ คนมาทางนี้ครับด้านหลังยิ้มนะคะที่รัก
ลำไยอยู่ ลำไยอยู่ตรงกลางลูก
อ๋อหนูอยู่ไสค่ะหนูอยู่นี่บอก
ลำไยอยู่ตรงกลางให้ลำไยอยู่ตรงกลางแม่
โอ้ เอ้า โอ้โอเคโอเค โอเค
อ้าวข้างหลัง
ด้านหลังยิ้มด้วยนะคะ
ชูนิ้วหน่อยลูกข้างหลังลูกแสดงความเป็นเจ้าบ้านของเราหน่อยเร็วนะครับมีความสุข ยกมือไว้ยกมือไว้ข้างหลังเร็ว ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณน้องลำไยด้วยเอ้ายาวไปยาวไปปล่อยน้องลำไยปรบมือดังๆเสียงกรี๊ดมาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะคะ อ่ะพี่น้องพร้อมไป พร้อมไหมคะที่รัก ถ้าเต้นเพลงอย่างอยู่ ของแท้บ่ ของแท้อยู่แล้วตัวโคราชบ้านเฮาตัวของแท้อยู่แล้ว เอาขาล้ออยู่ในเสียงหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป เฮาแค่ผู้สาวขาลอบ่แม่นผู้สาวขาเรียบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังไงหมู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยมีขอสอบสิออกวันใดยังบ่แต่บ่ฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั่นเวทบุญว่าอันใด เพียงแต่จอบแนมส่องเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบอกขอแข็งบ่อาจสิไปใหญ่แต่ว่าน้องขอสตันบา ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวผู้สาว เอวมา บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ว่าไอ้นั้นคิดจังใดแต่เรายังพอแค่ได้แต่ที่ใจอ้ายน้องไว้บ่เป็นจักเป็นจังใดดอกไว้ปริญญาฮู้แต่ว่าเอามาอยากกินหลับตาลงยังคงวันให้ละเป็นเพียงนายซ่อมเบิ่งอีเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ่อมเบิ่งอีเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอ สีสมัยบอย เดี๋ยว เบิ่งคักเบิ่งแน่เถอะละคิดจึงได้ก็ให้บอกมาเบิ่งเข่งเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหัวบัวใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกรู้สึกจริงได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามาแต่คิดลังเลแม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิหักบันไดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ลาลา แค่ไอแน่มาก็ออนเอเลยเอาเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็ออนเอเลยเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ลาลา ปวดหัวกินยาแล้วก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยไป มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจนะ อยากให้อายมันนวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้อ้อยปวดตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่หน้าดีแน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อ ไอ้ใส่กอดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้เจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่กวักออกมาเนื้อเทแน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่เนื้อให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ใส่กอดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่กวักออกมาเนื้อเทแน่โอ้ กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังใดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งดังดังเจ็บทั้งไป ต้องเฮ็ดแนวใด